ไปต่อกันที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะครับได้มีการส่งมอบน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยะลาครับ การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาหรือกยทนะครับได้มีการส่งมอบน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำถึงมือเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด แกลลอน รวมเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทนะครับในโครงการส่งเสริมการใช้น้ำการใช้น้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำเพื่อฟื้นฟูสวนยางพาราที่เป็นใบจุดกลมหรือว่าใบร่วงชนิดใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยสาขารามันส่งมอบถึงมือเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่อำเภอรามันจำนวน สามร้อยสี่สิบ แกลลอนและส่งมอบให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่อำเภอเบตงอีกจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แกลลอน นายพนัสพลโกศิยาภรณ์ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลามีการระบาดของโรคใบร่วงชนิดใหม่ทำให้สวนยางพาราของเกษตรกรชาวสวนยางได้รับผลกระทบโดยกยทจังหวัดยะลานะครับก็ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการใช้น้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำเพื่อฟื้นฟูสวนยางพาราที่เป็นใบจุดกลมหรือใบร่วงชนิดใหม่เนื่องจากว่าน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำจัดว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของพืชและลดการสะสมของสารเคมีที่เป็นอันตรายทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางให้ได้ใช้น้ำหมักที่มีคุณภาพตามมาตรฐานของการของกรมพัฒนาที่ดินซึ่งมีราคาถูกกว่าปุ๋ยอินทรีย์เป็นการช่วยลดต้นทุนทางการเกษตรให้กับชาวสวนยางช่วยเพิ่มผลผลิตยางพาราและก็สอดรับกับนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศสำหรับเกษตรกรที่สนใจทางการยางแห่งประเทศไทยมีการจัดจำหน่ายน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำให้กับเกษตรกรชาวสวนยางนำไปใช้บำรุงพืชผลทางการเกษตรแกลลอนละ ห้าร้อย บาทหรือว่า ห้า ลิตรนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่การยางแห่งประเทศไทยทุกสาขาใกล้บ้านท่านครับ